มามาหันกล้องมาหันกล้องมาอย่าให้เป็นอีโด
มึงแล้วมึง
ไปอะไรอย่างเดียว
มาแปลหน่อยคืออะไร
มันบอจับว่า
กูคนตามกูคนเยอะเลยแต่ลงแต่
งั้นจับแล้วกดเลยกดเลย
อัน
แต่ลงไม่
คุณรู้ภาษาอังกฤษ
ฉัน
สอง
ไหม
ชื่อ
อัน yes yes อันอังกฤษ
เออก็ตอบไปแล้ว ขอให้พี่มีคนที่ติดตามสาธุค่ะสามครูเก้าเก้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งานไม่ต้องเขียนแล้วนะทุกคนวันนี้ อยู่นู่นคนทำ
ไม่ได้ ให้ครูให้มอบหน้าที่ครูนะครับ เนี่ยฝากติดตามช่องผมหน่อย
จุนอย่าไปสวยจุนนี่จะโต
เน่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 ช่องนี้
อะไรอ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้ครับ
ฝาก follow หน่อยนะ
ฝาก follow หน่อยครับ follow อัน you follow
เป็นนะ เอ้ย มาเป็นไง
ฝาก follow หน่อยนะ
เดี๋ยวเขาจะเห็นภาพ ภาพโพสเรา
ล้มกันหมดวะ
โยโซลั
ไม่ใช่มันเลยมันมีลูก
ฉันเป็นชาวอินโดนีเซีย
อันอัน
อืมพูดยังไงว่าอินโดนีเซีย
ภาษาอินโดนีเซียเหรอ อัน
ไม่ฉันฉัน
Thailand Thailand อันนี้ Thailand
I from Thailand โอ้ย
อัน from Thailand
อืม
ลบเสาหาเลยแหมเข้าไปสิบสี่วะ
คำพูดประโยคพูดภาษาอินดีอินโดนีเซีย
ลบสี่สิบ สี่สิบ กูเราสิขึ้นกูเราสิขึ้นสี่ดาวแม้มันนี่ลบอยู่นี่เลย
Selamat pagi อันนี้ตอนบ่ายเลยวะ
ลบลงทีละซาวลบเด้
อืม
ลบสี่สิบลบสามสิบกูสูงพันลบตัวลายลบ
Hello
ลงเร็วฉันกลัวลงเร็วให้หมายขึ้นแล้วขึ้นยาก
อัน อันนี้ เสร็จแล้วป้าได้ไหมอันเนี้ย
เขาเรียกว่า Selamat siang แต่ว่าเป็นมีแฟนยัง มีแฟนยัง คนไหน
คุณพูดภาษาได้ไหม
คนไหนคนนี้หรือเปล่า
อัน no no
เขาถามเขาถามว่าอะไรนะ
คนพูดภาษาอินโดนีเซียได้ไหม
โอ้
อะไรนะ
ไม่ได้
เสียแล้วป้านะอามันนาหมา
Hi ไม่เขาเรียกว่า Selamat siang สวัสดีกลางวันน่ะ ตอนกลางวัน
บอคุณชื่ออะไร
ใช่ มันชื่ออะไรหรอ
ไม่ถ้าเวลา no น่ะแล้วเราก็ต้องตอบว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
am
เสียแล้วป้าอามาอันดา
นะ
พิมพ์ต่อว่า I'm sorry หน่อย ถ้าถ้า
Now now คืออะไรเปกกี้
no ใช่ป่ะ
now คืออะไร
เอาล่ะถ้าถ้า no แล้ว
นาแปลว่านา นาวคือชื่อ
sorry ด้วยเผื่อเขาจะเสียใจนะพูดไม่ได้
ตอนนี้
นามาไซยาเปกกี้
ย่า
ฉันชื่อไง
แม่งทุกคน
เนี่ย Nama saya ใช่
นามาไซยาเปกกี้ นามาไซยาเนยนี่ อะไรอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ฮะ yes ก็ใช่ไงโอ้ย
อันนี้ใครอ่ะ
โอ้ยทำไมอ่ะเป็นไงนะปลั๊กไฟมันคือเป็นแบบนี้
น่ากลัว
อืม มาเรามาเบียนเบียนเบียนกล้องครับ
I love you I love you
โอ้ยแปลกมากกิโลกอืม อืม
ทุกคนค่ะทุกคน
อืมเดี๋ยวก็เข้าแล้ว
ผมใส่ชุดงานเข้ากับครู
อย่าเลย I love you
I love you อะไรอะไร I and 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 love you I love you เช่นกัน
To you ครับ
I love you
To you ไม่ใช่เลย
เออ to you
ขอบใจ แล้วทำไม
คนอิน
อ้าวทำไมของฉันเป็นแบบนี้
อินโดนีเซีย
อันฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ฮะ คืออะไร อีเสียภาพลักษณ์หมดเลย
อะไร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 
เมื่อกี้เขาดูหน่อยเมื่อกี้
มันคือแอปอะไรนะลูก
แอปอะไร
มันไม่แบนใช่ไหม
ไม่แบน
ไม่ ไป
เจน
หนูเอาหน้าหนูเข้าไป
บินเลย
Please follow me
อะไรอันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันก็พิมพ์สี่ภาษา เออไม่ใช่แปลภาษา
ถ้าเป็นไอแอปอื่นมันชอบแบนอ่ะ
ไม่ใช่แปลภาษา
TikTok แห้งแบกเนี่ย
เออ พยายามอย่าเอาอะไรให้ดู โดยเฉพาะไอ้ถ้า
เออใช่
TikTok อ่ะ เอา YouTube ให้เขาดูโดนเลย
พูดคำหยาบไปโดน
ใช่เป็น I love TikTok I love TikTok
ค่ะ
คนนี้เป็นใคร
อะ
เว้ยเออไม่ใช่
อะไร
ใครโวโววู
แปลว่า
งู
ใคร เขาถามว่าคนนี้เป็นใคร
งูมาบูอะไร
ฉันไม่รู้
อะไรนะ
am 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 อันนักเรียนภาษาอังกฤษอะไรเหรอ
หนีข้างหลังนี่
Student
I'm a student.
I
I am.
am I am student ไม่บอกว่าถึงบอก
Yeah.
เออ
เออ
ดำมากเลยอะทำไมใน YouTube ไม่มีฟิลเตอร์เลย
โกโรกระ
I am student
อันนี้มันส่งเข้าส่งออกได้หมดเลยคนนะ
อะไร